ใจจริงๆ เอา หลับไปซะได้เรา ดูอาการเจ้านายกัน เฮ้ยทำไมมีผมสีดำอ่ะ เดี๋ยวฉันไปถามคุณหมอดีกว่า ว่าทำไม เจ้านายมีผมสีดำเนี่ย เหมียวเหมียว คุณหมอครับเจ้านายผมมีผมสีดำ ที่ผมสีดำงั้นเหรอ ฉันก็ไม่รู้อ่ะนายลองไปดูเองสิ ก็ได้ครับ เจ้านายผมสีดำอ่ะ นี่ไง ฉันว่า เดี๋ยวมันก็หายไปเองหรอกมั้ง ดีกว่า ชิว อืม อืม ชึบ นี่ข้าอยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไม มันช่างปราดเปรียวขนาดนี้อ่ะ ไปก่อน อ๋ออ๋อ เฮ้ยเจ้านาย เจ้านายฟื้นแล้วเหรอครับ อะไรของนาย นายเป็นแมวอะไรของนายเนี่ย ว่าเจ้านายเจ้านายอะไรของนาย คือผมชื่อแมวดำ แมวดำงั้นเหรอ รำคาญจริงเลย ทำไมอ่ะ นายห้ามตามฉัน เปล่า ไปแล้ว ว่าแต่ แวมไพร์วินคนนั้นอยู่ไหน
ตกลงไม่ไปเวรดึกใช่มั้ย
ฮึบ ไปดูก่อนนะอยู่ไหนนะอ้าวนั่นไง ตรงนั้นนี่เอง ชอบมาซุกซ่อนอยู่แถว หืม ว่าไง นี่มาแล้วค่ะท่าน อืม ดีมากเลย เนี่ย ดีใจเลยอะ ค่ะ ข้ามาแล้วนะ ฮะ เหนื่อยจังเลย ว่าจะไปหาเจ้า เจ้าแวมไพร์ตัวนั้น ต้องรีบไปก่อนเลยนะ ฮึบ โอ๊ย พลังฉันกำลังอ่อนแอด้วย ฉันต้องไปฟื้นฟูพลังแล้วเนี่ย พลังอ่อนแอมาก เฮ้ย ว่าแล้ว
อาบน้ำด้วย
ฮะ แย่แล้ว มันจริงๆเหรอ บินลงก่อน เดี๋ยวมันรู้ เฮ้ย เป็นไปได้เหรอเนี่ย ว่าที่จริงแล้วทำไมพลังฉัน ว่าฉันจะเป็นแมวของเจ้าแวมไพร์ตัวนั้นจริงๆ ใช่แล้วฉันเป็นแมวของเจ้าแวมไพร์ตัวนั้นจริงๆ แต่ว่าฉัน ไม่ยอมรับไง และฉันก็เป็นแมวที่พิเศษมากและบินได้ด้วย เอ๊ะ เจ้าแมวดำ เป็นยังไงล่ะ ถ้าเจ้านายของเจ้าเป็นแวมไพร์ ไม่เอา ปล่อยเจ้านายฉันเดี๋ยวนี้นะ เจ้าวิน ถ้านายยังไม่ยอมปล่อยเจ้านายฉัน ฉันจะจัดการนายจัดการเลย จะไม่ยอมเด็ดขาดเลย จะไม่ยอมให้เจ้านายของฉันไปอยู่กับนายหรอก เจ้า เจ้าแวมไพร์วิน แกคิดเหรอ ว่าแกน่ะจะรู้ได้ว่าเจ้านายแกเป็นแวมไพร์แล้ว ก็เจ้าน่ะเป็นคน ทำนี่นา ข้าไม่รับผิดชอบหรอก ไม่มีทางเสียหรอก เจ้าก็ไปแก้ไขเอาเองก็แล้วกันนะ <laughs> ไงซะ เจ้าแมวดำ แม้ข้าจะสร้างเจ้ามาแต่ข้าก็สามารถทำลายเจ้าได้เป็นสิบร้อยเท่าเลย ไม่มีทางหรอก ว่าข้าเป็นแมวดำที่มีพลังเยอะกว่าเจ้าอีก เจ้ากล้ามาถกเถียงข้าอีกเหรอ เจ้าแมวดำ เจ้านี่เป็นแมวที่อัปประสงค์จริงเลยนะ รู้อย่างนี้เนี่ย ฉันจะจัดการนายให้สิ้นซากไปให้จบจบเรื่องนะ ว่าฉันอะจะจัดการนายทีหลังเพราะว่าตอนนี้พลังฉันอ่อนแอเหมือนกัน เฮ้ย นายรู้ได้ไงว่าพลังฉันอ่อนแออะ ก็ฉันรู้ได้เพราะว่านายอะเป็นแมวของฉันไง บอกแล้วเราตัดขาดกันแล้ว ฉันไม่ใช่แมวของแกแล้ว โอเค ตัดขาดแล้ว ด้วยลืมเลย แต่ว่าฉันก็ยังรู้นายอยู่นะ ว่านายเป็นแมวนิสัยยังไง นายเป็นแมวที่ปกป้องมนุษย์ แล้วก็ชอบออกเดทกับมนุษย์สาวสวยๆอย่างนี้ ก็ฉันไม่ใช่แมวแวมไพร์นะ ฉันเป็นแมวธรรมดา ไม่ เจ้าเป็นแมวครึ่งแวมไพร์ เจ้าน่ะมีพลังเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้ข้าพลังอ่อนแออยู่ แล้วข้าจะมาจัดการเจ้าทีหลัง ตอนข้ายังมีพลังแข็งแกร่ง ได้ เดี๋ยวเราก็มาประลองกัน ตอนนี้เธอก็คิด นายก็ผิดแผนเอาเองนะ ฉันอาจจะไปกับเจ้านายแก เจ้านายอย่าไปกับมันนะ ไปไปไปค่ะ ไปกันเถอะ ชึบ ฉันเลย ที่พักอยู่ตรงนี้ที่พัก เอาเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราจะมาคิดแผนจัดการเจ้าแมวดำนี่ก่อนนะ จะไม่ให้เธอย้ายไป ค่ะ เธอก็ไปนั่งสิ ได้ค่ะ ได้ค่ะ อ่ะ เอาข้าเขียนหนังสือทำไมเนี่ย นอนดีกว่า หืม แกคอยดูนะ ฉันจะจัดการแกให้สิ้นซากเลย เจ้าแวมไพร์วิน แกล้งเจ้านายไปจากข้าทุกทีเลย แล้วแบบนี้ฉันจะทำยังไงดี เจ้านายฉันก็จะอยู่กับฉันยังไงเนี่ย อ้าวฉันเผลอร้องไห้นี่นะ ไงดี ฉันรู้แล้ว ฉันจะต้องคิดแผนให้ออกเลย คอยดูเถอะ ฉันจะคิดแผนออก กลับไปบ้านเก่าที่ฉันเคยอยู่ดีกว่า ฉันจำได้แล้ว ที่เจ้าแวมไพร์ตัวนั้น วินแหละบอกฉัน ฉันจะต้องกลับลานดนตรีจริงๆหรอ ทำไมฉันต้องไปลานดนตรีด้วย ที่นี่นี่เองลานดนตรี ที่อยู่ไกลมากๆ เปิดก่อนไม่ได้เปิดมานานเลยแหละ นี่ไง แต่ว่ามันไม่อยู่ที่นี่แล้ว ทำไมมันไม่อยู่ มันไม่อยู่ลานดนตรีบนภูเขาหรอ ทำไงดีอ่ะ จะต้องคิดแผนก่อนแล้ว ฉันรู้ วินเคยดูแลฉันมาแต่เขาไม่เคยตามหาฉันเลย ต้องคิดแผนให้ออกก่อน ว่าฉันจะทำยังไงกับวินดี เดี๋ยวฉันขอเอาอุปกรณ์มาก็แล้วกันนะ จากนั้นก็ต้องเป็น เหนื่อยจัง เหนื่อยใจเลย นี่ ผ้าคลุมขอให้เป็น งั้นฉันใส่ให้เป็นสีดำก็แล้วกัน ก็ทำให้มันใหญ่ขึ้น ฉันจะสร้างเสา และก็จะต้องเป็นเสาแห่ง สร้างในลานดนตรี โอเคที่ก็ได้แล้ว โอเค ได้เรียบร้อย โอเค ทำไปได้หนึ่งขั้นตอน ทั้งนั้นฉันจะเริ่มแผนเลย โอเค ฉันส่องได้ว่า ฉันมีภารกิจ เยอะมากเลยเนี่ย ภารกิจตั้งหลายแห่งเลย เราจะต้องไปทำยังไงดีอะกับภารกิจ ขอดูเสาอากาศก่อนที่ฉันตัดเอาไว้ เฮ้ย เสร็จสมบูรณ์แล้วเสาอากาศฉัน ว้าว แล้วฉันก็ต้องไปจุดไฟข้างบนเสาอากาศนี้เหรอ ทำไมต้องไปจุดด้วยเนี่ย จุด อ๋อ พลังไฟฉันก็มีแค่นิดแต่เดียว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจุดไว้ตรงไหนดีอะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็ได้กัน จุดตรงนี้ จุดตรงนี้ไว้ เดี๋ยวเอาไฟออกมาก่อน ไฟอยู่ไหนเนี่ย จะต้องหาก่อน ฉันรู้แล้วว่าตั้งอยู่ไหน มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ไฟ เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว เศษไฟออกมา ก้อนหนึ่ง แล้วก็ย้ายมันไป ที่เสาอากาศ ชึบ ไฟลอยได้หรือเปล่าเนี่ย ทำไมลอยไม่หยุดเลย ไฟลอยได้แน่เลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ฉันสร้างให้มันใหญ่ขึ้นได้ด้วย นี่ก็เลื่อนกลับไป ไปเดี๋ยวนี้นะ ต้องให้มันอยู่ตรงกลางของผ้าม่านตรงนี้ เพื่อจะสามารถสร้างเสาอากาศที่ดีมากๆได้แน่นอน เข้าไปเข้าไปอยู่ตรงกลางนี่ โอเค สำเร็จ เสาอากาศของฉัน จะสามารถรู้ตำแหน่งของเจ้าแวมไพร์วิน ก็เจ้านายของฉันได้ เราจะรอไปช่วยเจ้านายกัน ทุกคนค่ะ คือตอนนี้ก็คือเจ้าแมวดำกำลังหาวิธีหรือสร้างแผนเพื่อช่วยเจ้านายให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ ก็เจอใหม่ในคลิปหน้า แล้วไปติดตามใน อี พี สิบสาม กันนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย